Hytarot สวัสดีค่ะ วันนี้ไฮจะมาทำนายสถานการณ์ การงาน การเงิน โชคลาภของชาวราศีเมษประจำเมษายนนะคะ ประจำปักแรกเมษายน 1-15 เมษายนนะคะ เป็นการทำนายโดยรวมเนาะ ไม่ได้เป็นการทำนายส่วนตัว อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็เก็บรับแต่สิ่งดีๆละกันนะคะ มาดูสถานการณ์แรกค่ะ สถานการณ์แรกเป็นสถานการณ์การงานของชาวราศีเมษทั้งหลาย ประจำปักแรกเมษายนจะเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย 5ถ้วย 9เหรียญ 6ไม้เท้า Queen of Cup ราศีเมษค่ะ ช่วงปักแรกเมษายนเนี้ยนะคะ ใครหลายๆคนอาจจะรู้สึกเบื่อเบื่องานหน่อยเนาะ รู้สึกว่างานทำไมมันถึงล่าช้าขนาดนี้ หรือตอนนี้ที่กำลังเจอภาวะวิกฤตการหยุดงานอะไรอย่างนี้ก็มีส่วนเนาะ เรารู้สึกว่าเราเบื่อเบื่อเหมือนกับเราไม่อยากจะกลับไปทำงานต่อไปแล้วแหละในช่วงนี้นะคะ ถ้าใครหลายๆคนกำลังได้พัก ก็ พักกายพักใจให้สบายละกันเนาะ แต่ถ้าใครกำลังทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่มันค่อนข้างนิ่งๆหน่อยเนาะ ค่อนข้างนิ่งๆ ค่อนข้างรู้สึกเบื่อหน่ายกับการทำงานนิดนึงนะคะ ในเรื่องของการขยายกิจการอะไรต่างๆ ดูเหมือนคุณก็คิดแล้วคิดอีกอยู่นะ ช่วงนี้ก็ยังไม่เหมาะกับการขยายธุรกิจอะไรต่างๆเนาะ ก็รอดูสถานการณ์ไปก่อนละกันนะคะ ในเรื่องของการงาน ถ้าใครไม่ได้หยุดงานช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางในการทำงานค่อนข้างบ่อยเนาะ แต่ดูเหมือนกับว่าความรู้สึกของคุณน่ะ รู้สึกว่ามันแบบ เข้าใจนะ เข้าใจความรู้สึกในสิ่งที่กำลังทำอยู่ เข้าใจความรู้สึกในงาน เข้าใจเนื้องาน เข้าใจการทำงานต่างๆ แต่มันรู้สึกว่ามันค่อนข้างเบื่อๆยังไงก็ไม่รู้เนาะ ชาวราศีเมษช่วงนี้อาจจะเป็นเกณฑ์ของการเบื่อๆงานหน่อยนะคะ ดูเหมือนกับว่างานค่อนข้างที่จะเยอะเข้ามาค่อนข้างที่จะหนักแน่น เข้ามาค่อนข้างที่จะหนัก บางครั้งบางคราวก็รู้สึกว่าทำงานไม่ค่อยจะทันอะไรประมาณนี้เนาะ และยิ่งมาเจอสถานการณ์หลายๆที่ทำงานที่กำลังปิดงาน ปิดบริษัท ปิดร้านค้าอะไรลงตัวลงไปอ่ะ มันรู้สึกว่ายิ่งเดิมต้นทุนคุณมีความรู้สึกกับงานที่เบื่อแล้ว พอมันปิดไปปุ๊บคุณก็รู้สึกเริ่มเบื่อเข้าไปใหญ่อะนะ หรือใครที่กำลังหางานอยู่นะคะ ในช่วงนี้อาจจะได้รับข่าวเกณฑ์การผิดหวังในเรื่องของการได้งานนิดนึงนะคะ ก็เข้าใจแล้วกันเนาะ เข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันไปแล้วกันนะคะ ดูตัวคุณเองคุณก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจในเรื่องของเนื้องานมากขึ้น เข้าใจในเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆมากมายมากขึ้นนะคะ ในช่วงนี้ การทำงานนิ่งๆเบื่อๆหน่อยนะ อดทนนิดนึงแล้วกันเนาะ ชาวราศีเมษ ชาวราศีเมษประจำปักแรกมาดูเรื่องของการเงินกันบ้างดีกว่าค่ะ การเงินเป็นยังไงบ้างเอ่ย 9 โทษทีค่ะ 6 ถ้วย Strength เด็กถือไม้เท้า สี่ไม้เท้า การเงินนะคะ คุณอาจจะหมดเงินไปกับเรื่องราวเก่าๆเนาะ อย่างเช่นหนี้สินเก่าๆที่เราเคยติดค้างไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าอะไรเก่าๆอย่าง หนี้สินนั่นแหละโดดเด่นไปทางเรื่องหนี้สินเก่าๆที่เราติดค้างเอาไว้นะคะ ช่วงนี้เรื่องของการเงินคุณต้องจัดสรรในการใช้จ่ายดีๆหน่อยละกันนะคะ ชาวราศีเมษทั้งหลายหนี้สินที่มันเคยหายไปอ่ะหนี้สินเก่าๆเดี๋ยวมันจะวกกลับคืนมานะคะ จัดการการใช้จ่ายดีๆหน่อยละกันนะ ช่วงนี้ถามว่ารายได้เข้ามาดีไหมรายได้ก็เข้ามาปกติเนาะไม่ได้โดดเด่นสักเท่าไหร่นะคะ ไม่ได้มีรายได้ที่อย่างใครที่เคยทำคอมมิชชั่น OT หรือว่ากำไรต่างๆ ที่ปกติมันได้เยอะเนาะช่วงนี้ก็อาจจะได้แบบเท่าทุนเสมอๆหน่อยนะคะ ก็ปกตินิดนึงเนาะช่วงนี้รบกวนนะคะ จัดการรายรับรายจ่ายดีๆนิดนึงนะ ดูเหมือนกับว่าคุณจะสูญเสียเงินไปกับเรื่องราวเก่าๆนะคะหนี้สินเก่าๆเพื่อนเก่า ครอบครัวเก่าอะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาสเนาะแต่ดูแล้วตัวคุณเอง มันก็ไม่ได้ถึงกับเดือดร้อนสักเท่าไหร่นะคะ มีคนคอยช่วยเหลืออยู่นะ ครอบครัวหรือว่าสถาบันทางการเงินอะไรอย่างเงี้ย อาจจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ ช่วงนี้ถ้ามีโอกาสได้ติดต่อกับเรื่องของการผ่อนผันชำระหนี้อะไรต่างๆ ก็ลองเจรจาลองคุยดูละกันเนาะ หรือใครหลายๆคนในที่นี้อาจจะได้รับรายได้ใหม่ๆ เป็นรายได้เล็กๆน้อยๆนะคะ จากการทำงานเล็กๆน้อยๆ ไม่ได้รายได้เยอะเหมือนเดิมที่ผ่านมานะ แต่ดูแล้วนะคะ เรื่องของการเงินช่วงนี้คุณ ถือว่าไปได้ดีแหละ ผ่านมันไปได้ด้วยดีนะคะ ในปักแรกเมษายนไม่ได้เดือดร้อนไม่ได้ลำบากอะไรมากมายนะ เด่นๆหน่อยก็จะเรื่องของการหมดเงินไปกับเรื่องราวเก่าๆหนี้สินเก่า แต่ดูตัวคุณเองค่อนข้างที่จะชัดเจนในการจัดแจงเรื่องรายรับรายจ่ายค่อนข้างดี เหมือนเตรียมความพร้อมไว้ในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็มีเรื่องของครอบครัวเข้ามาช่วยก็มีโอกาสนะ ช่วงนี้ มาดูโชคลาภกันบ้างดีกว่าค่ะ โชคลาภชาวราศีเมษพอจะมีกับเขาบ้างไหมเอ่ย โชคลาภปักแรกเมษายน ไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะ สามถ้วยจ้า The Star The World โชคลาภถามว่าโดดเด่นไหมโชคลาภก็พอมีบ้างแต่ว่าไม่โดดเด่นสักเท่าไหร่เนาะ มันเป็นการได้ที่ไม่ค่อยคุ้มเสียสักเท่าไหร่นะคะถ้าเกิดว่าหลีกเลี่ยงในการเสี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงเนาะเพราะมันดูเหมือนกับว่าคุณลงทุนไปเท่าไหร่คุณก็ได้เท่านั้นก็เสียเท่านั้นอะไรแบบนี้นะก็เสมอทุนไม่ได้ไม่เสียละกันเนาะแต่ถ้าเสียก็เสียไม่เยอะชาวราศีเมษทั้งหลายนะคะ เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการจะเสี่ยงลองเสี่ยงจากการเดินทางดูเนาะไปไหนมาไหนก็ลองเสี่ยงดูละกันนะคะโชคลาภ เด่นๆหน่อยอาจจะมาจากเพื่อนฝูงครอบครัวเนาะไปสังสรรค์ไปปาร์ตี้ที่ไหนก็ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภดูนะคะหรือถ้าใครได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญหรืออะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกับเพื่อนดูก็ได้นะคะมีโอกาสได้แต่ว่าไม่มากเนาะในเรื่องของโชคลาภก็เสี่ยงพอหอมปากหอมคอแล้วกันนะคะโชคลาภไม่โดดเด่นนะคะชาวราศีเมษมาสรุปกันเลยดีกว่าค่ะการงานนิ่งๆหน่อยนะคะการงานใครกำลังมองหางานใหม่ช่วงนี้อาจจะไม่สมหวังสักเท่าไหร่เนาะก็อดทนกันต่อไปนะคะถ้าเกิดว่ามีโอกาสในการมองหางานที่2ก็ลองดูแล้วกันเนาะเป็นช่วงที่ดีนะคะเรื่องของการเงินอาจจะหมดเงินไปกับเรื่องราวเก่าๆหนี้สินเก่าๆที่จะกลับเข้ามานะคะรบกวน ก็เป็นแนะนำเนาะแนะนำให้จัดการหนี้สินดีๆนะคะแต่ดูแล้วครอบครัวของคุณค่อนข้างที่จะดีในการช่วยเหลือโชคลาภไม่โดดเด่นนะคะแต่ถ้าอยากจะลองเสี่ยงกับเพื่อนกับการเดินทางดูนะคะไม่ได้ไม่เสียไม่เยอะมากมายเนาะไม่ได้โดดเด่นสักเท่าไหร่นะคะเรื่องของโชคลาภ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะการงานการเงินโชคลาภถ้าชอบก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยละกันเนาะหรือถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะไฮจะแปะลิงก์ทิ้งเอาไว้ด้านล่าง Facebook Line Instagram ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามดูได้นะคะเพราะการดูดวงส่วนตัวจะค่อนข้างที่จะละเอียดและชัดเจนมากกว่าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณชาวราศีเมษค่ะ ขอบ